สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ คลิปสั้นๆ พูดถึงตู้ฟรี ที่จะมาในวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า เวลาบ่ายสองนะ แล้วก็กิจกรรมจะหมดวันที่ สามสิบ เดือน เก้า เวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้า ก็ตู้ฟรีตู้นี้ จะสามารถเปิดได้แค่ครั้งเดียว แต่เขาจะการันตี ห้า ดาวให้เราเลยให้เราเลยหนึ่งตัว ได้แน่ๆหนึ่งตัว ส่วนตัวที่เราจะได้ก็จะตามนี้เลย จะเป็นตัวส่งคำเลือดพันปีทั้งหมดเลยนะ อืม น่าสนใจ ก็เป็นตัวละครที่สำหรับผมผมเน้นสะสมนะ ก็ไม่ได้เน้นใช้งานอะไรมากมาย อืม โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเปิดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ